สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้หมอรินมาทำนายดวง สิบสอง นักษัตรในปี หกห้า นะคะว่าปีเกิดของคุณในปี หกห้า จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โดยรวมนะคะทุกๆเรื่องนะคะ มาต่อกันที่ปีนักษัตรแรกนะคะ ปีชวดค่ะ คุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นในปี หกห้า คุณสามารถสร้างฐานะการงานและการเงินให้มีความมั่นคง ส่วนคนโสดนะคะ คุณมีโอกาสจะเจอคนรักที่ดีนะคะ แล้วก็สร้างฐานะร่วมกันนะคะ นี่คือปีชวดมาต่อกันที่ปีฉลูจ้ะ ฉลูให้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ที่อยากทำในปี หกห้า ให้คุณบอกกับตัวเองว่าคุณเลิกขี้เกียจเลิกผัด ผัดวันประกันพรุ่งนะคะ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆมากๆ ในปี หกสี่ คุณอาจจะล้มเหลวผิดหวังกับสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่ในปี หกห้า จะเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ฉะนั้น คุณควรใส่ใจนะคะ แล้วก็อยากทำอะไรให้คุณเริ่มต้นทำในปี หกห้า นะคะ และที่สำคัญในปี หกห้า ค่าใช้จ่ายคุณจะสูงมากขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักช่วงนี้คุณอยากอยู่คนเดียวนะคะ มาต่อกันที่ปีขานค่ะ คุณมีงานในฝันที่คุณอยากทำ คุณมีการวางแผน มีคุณ มีการตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะคะ ฉะนั้นคุณทำมันให้ได้นะ เพราะคุณมีความชัดเจนกับเป้าหมายของคุณแล้ว การเงิน คุณมีการวางแผนค่าใช้จ่ายต่างๆ และในช่วงปี หกห้า คุณค่อนข้างจะคิดมากในเรื่องของการเงิน ความรักคุณมีความฝันร่วมกันกับคนที่คุณรักนะคะ อยากให้คุณและคนรักมีพร้อมกัน มีพร้อมร่วมกันทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องการเงินก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มาต่อกันที่ปีเถาะ คุณจะเจอรักที่จริงใจนะคะ รักกันด้วยความห่วงใย การงานคุณสามารถผ่านมันไปได้ด้วยดี ให้คุณใช้ความระมัดระวังในเรื่องของการงานและก็เรื่องการเงินนะคะ คุณมีคนคอยห่วงใย support คอยดูแลเป็นที่ปรึกษาที่ดี ฉะนั้น สงสัยคาใจอะไรสามารถปรึกษา คนที่ให้คำปรึกษาคุณได้เลยนะคะ สำหรับปีเถาะมาต่อกันที่ปีมะโรง การงานของคุณนะจะสำเร็จให้คุณตั้งกฎเกณฑ์ในการทำงาน จัดตารางการงาน การเงินให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้น งานของคุณจะเข้าที่เข้าทางมากกว่าปีที่ผ่านมา ที่สำคัญคุณต้องใส่ใจในเรื่องเวลาให้มากขึ้นนะคะ อย่าทิ้งเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ให้ คนรักของคุณจัดการวางแผนเรื่องการงานการเงินที่ดี ถ้าคุณเป็นคนไม่ค่อยมีระบบระเบียบนะคะ ก็หาคนมาจับระบบระเบียบให้คุณนะคะ มาต่อกันที่ปีมะเส็ง เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของคนเกิดปีมะเส็ง เพราะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ส่วนในเรื่องการเงินคุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อน ถ้าคนโสดคุณก็มีโอกาสที่จะเจอกับความรักนะคะ มาต่อกันที่ปีมะเมียปีที่ผ่านมาเป็นปีที่คุณเจอทางตัน มากๆกับทุกๆเรื่องในชีวิต แต่ในปีหกห้าคุณจะมีทางออกที่ดีในชีวิต เกือบจะทุกๆเรื่อง คุณจะสามารถก้าวผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดี ให้คุณมีสตินะคะ การเงินคุณสามารถหาเงินมาใช้หนี้ ปิดหนี้ได้นะคะ แล้วคุณจะได้ทำงาน ที่คุณชอบ มันก็จะส่งผลต่อในเรื่องของการเงินที่คุณแฮปปี้มากขึ้นนะคะ คุณมีโอกาสได้รับเงินหรือสิ่งของแบบที่คุณชอบมากๆด้วยนะคะ สำหรับคนเกิดปีมะเมียนะคะ มาต่อกันที่คนเกิดปีมะแม การงานของคุณจะมีความมั่นคง มากขึ้น มีงานมีการทำที่เป็นหลักแหล่งนะคะ การเงินมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ ได้อสังหา เป็นของตัวเอง คุณมีโอกาสที่จะเจอความรักที่ดีที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณจะสบายใจ ปีใหม่ให้คุณจัดของไหว้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางดีๆ เพื่อเปิดโชค เปิดลาภรับทรัพย์รับโชคในปีหกห้าสำหรับคนเกิดปีมะแม่นะคะ มาต่อกันที่คนเกิดปีวอก คนโสดจะเจอคนรักที่ถูกใจ คุณจะได้ทำงาน ในแบบที่คุณชอบ การเงินคุณมีโอกาสได้รับเงินหรือสิ่งของที่มีค่านะคะ จาก คุณอาจจะให้ตัวเองหรืออาจจะมีคนให้ก็ได้นะคะ มาต่อกันที่ปีระกา เป็นช่วงที่คุณอยากอยู่คนเดียวนะคะ เบื่อกับการพูดคุย ไม่อยากรับฟัง ปัญหาของคนอื่น หรือแม้กระทั่งปัญหาของตัวเอง คุณก็ไม่ไปปรึกษาใครนะ คุณก็เก็บตัวอยู่กับ เก็บตัวอยู่คนเดียว แก้ปัญหาคนเดียว ฉะนั้นให้คุณ เปิดใจ รับฟังคำแนะนำจากคนรอบข้างมากขึ้นนะคะ ฟังแล้วจะทำหรือไม่ทำก็ใช้วิจารณญาณแต่อย่างน้อยก็ให้เปิดใจฟังก่อนนะคะ ความรักถ้าคนมีแฟนมีคู่ ถ้าคุณไม่อยากรับฟังซึ่งกันและกันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีปัญหา ฉะนั้นเปิดใจรับฟังซึ่งกันและกัน ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นและมันจะผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าคุณกำลังมีปัญหาอยู่ ส่วนในเรื่องของคนเกิดปีจอ คุณจะมีโอกาสได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในปีหกห้า คุณมีโอกาสได้รับโบนัสนะคะ ได้รับรางวัล หรือได้อะไรมาแบบฟรีๆ ที่สำคัญคุณจะได้รับสิ่งของจากคนที่คุณรักนะคะ สำหรับคนเกิดปีจอ มาต่อกันที่ปีสุดท้ายนะคะ ก็คือปีกุล คุณจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม งานใหม่ได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ หน้าที่ใหม่ ได้รับสิ่งของใหม่นะคะ ได้รับเงินก้อน ใหม่ จะเจอคนรักใหม่ถ้าคุณโสด หรือคนมีแฟนเขาจะยอมรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้มันดีขึ้นนะคะ นี่คือการทำนายดวง สิบสอง นักษัตรของหมอรินนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามาฟังนะคะ เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆท่านนะคะที่กดติดตาม เดี๋ยวคลิปถัดไปจะมาลงในลัคนา สิบสอง ราศี ราศีไหนจะเฮงจะปังที่สุดในปี หกห้า ขอบคุณค่ะ